สวัสดีครับ chay electronic ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา กดเช็คทีวีครับทีวีเป็น LG ครับ LG เป็น LG 32 นิ้วครับผม เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับผม นี่ครับเราจะมารีวิว ว่ากดเช็ค ทีวีเป็น LG ครับที่32 นิ้วครับ อาการนะครับ ไฟแจ้งเตือน นี่ครับ นี่เราทำการเปิดแล้ว มันแจ้งเตือนแล้วก็ จอไม่ทำงานครับ นี่ครับ นี่เราทำการเปิด นี่มันจะกระพริบ ไฟแดงกระพริบ แล้วก็หาย เดี๋ยวเราจะทำการเช็คดูด้านหลังครับ ด้านหลังเราจะทำการถอดนะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นก่อนครับ เป็น LG 32 นิ้ว 32 นิ้วรุ่น 32LB 530A นี่เป็นรุ่นครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด นี่มันจะมีน็อต 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัว 12 13 ตัวนี้เป็นน็อตขาตั้งนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะทำการถอดนะครับ นี่ครับ ภายในของบอร์ด นี่เป็นบอร์ด นี่ supply ครับ หลังจากที่ถอดน็อตออกมาหมดเรียบร้อย น่าจะยังไม่ผ่านการซ่อมมานะครับ นี่ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับ อาการคือว่าเปิดแล้วมันไฟกระพริบ ไฟสีแดงกระพริบนะครับ ไฟ standby มันกระพริบ แล้วก็พอเปิดเราจอมันไม่ขึ้นนะครับ นี่เป็น บอร์ด ตัวนี้น่าจะมีปัญหาครับ ภายในวงจรจ่ายไฟครับ นี่เป็นตัว C ครับตัว C อันนี้คือซิงค์ นี่เป็นฟิว ปลั๊กไฟผ่านฟิวถ้ามีเกิดการช็อตกันอะไรครับฟิวจะตัดก่อน นี่เป็น supply อยู่นี่ครับ LG เป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่น แรกๆครับ หลอดน่าจะเป็น3เส้นนะครับหลอดด้านใน นี่เป็นลำโพง รุ่นแรกๆรุ่นใหม่ๆมันจะมีลำโพง อีกแบบหนึ่งครับ มันจะ เล็กกว่านี้ครับมันจะยึดไว้ในโครง นี่ครับหัวใจหลักอยู่ตรงนี้ครับ ดูว่ามีซีบวมไหมครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อนครับรอติดตามชม ตอนต่อไปครับ นี่ครับเราได้ทำการเช็คหลอดแล้วหลอดมันสว่างน้อยนะครับ หลอดน่าจะมีปัญหาครับ กดรีโมทเพิ่มเสียงไฟกระพริบ เป็นอันใช้ได้นะครับพวกบอร์ด ไม่เสียครับ น่าจะเป็นหลอด supply นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อนะครับงานนี้